Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot, this a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone.
โอเควันนี้อยู่ใน Terraria part ที่ เชิงจบไหม อันนี้ต้องรู้นะว่าจบหรือเปล่า โอเค อ้าว อ้าว ไม่ได้เชื่อมต่อ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเชื่อมกับคีย์บอร์ดแป๊บ
Day two.
โอเค เรามาดูคลิปเก่าแล้วคือไมค์มันช็อตนี่ เห็นไหมเนี่ยตัวละสองร้อยห้าสิบนี่ตัวละสองสองร้อยห้าสิบนะ นี่ตัวละสองร้อยห้าสิบโอ้โห แพ็กเกจมาดีจ้าสองร้อยห้าสิบแต่พอดูสองไอ้ร้อยห้าสิบปีเท่าไหร่นะเก้าสิบอะไรทำไมเสียงนี้มันดีกว่า คือไอ้ไอ้ไมค์ตัวตัวเมื่อกี้เสียงมันนุ่มมาก แต่ตัวเนี้ยเสียงมันจะแข็งแข็งนิดนึง แต่ข้อดีคือ มันดูดเสียงดีก็จริง แต่ไมค์มันไม่ช็อตเลยแม้แต่นิดเดียว เออดีว่ะ ซื้อมาทำไมสองตัว เยี่ยมไปเลย โอเค เราจะตบ Moon Lord กัน แน่นอนแอบตบไปแล้วประมาณ สามสี่ ตัว ชนะไหมชนะแค่สองตัว ถ้าไม่นับอ่าไปไปตีกับเพื่อนด้วย <laughs> ไปตีกับเพื่อนมาด้วยไง คืออันนี้เรายังไม่ได้ใส่เซตอ่าเซตที่ดีที่สุดนะ ของสายปืน โอเค แล้วเรามีกระสุนอยู่นี่เลย เกือบ stack หนึ่งให้มันรู้กัน ยิงกันกระเจย <laughs> โอเค เรามาเซตเรื่องไอเทมกันนิดนึง อ่ะอย่างแรกเลย แหวนนี้จะฟื้นฟูเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เชิงฟื้นฟูแต่ว่าถ้าเรากด buff น้ำยา อ่ะ อันนี้เราเอาออกแป๊บนึง ชึบ นี่จะ cooldown อยู่ที่หนึ่งนาที อ่ะ เดี๋ยวสุด นี่ นี่ cooldown ที่หนึ่งนาที แต่เมื่อเราใส่นี่ จะ cooldown เหลือแค่ สี่สิบ วิ เป็นไง ของดีมีคุณภาพ เหมาะกับเรามากที่ไม่สามารถ buff น้ำยาได้ อ่ะ โอเค ต่อมา Frozen Shield Frozen Shield มีบวกพลังป้องกัน หก เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ damage ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถแชร์กับเพื่อนได้ โอเค ปีก อันนี้เป็นปีกของ Empress นอกแต่ปีกฉลามเราหายไปไหนไม่รู้ ปีกฉลามเหมือนอยู่ไหน ของ Shark Blowfish เนี่ยก็ช่างมันไม่เป็นไร อันนี้ก็ดีพอๆกัน แต่ Blowfish มันจะ speed เร็วกว่า แล้วก็บินเฉียงเร็วกว่า แต่เนี้ยมันจะลองลงมานิดนึง แต่ข้อดีคืออันนี้จะปิจะ speed เร็วกว่า Blowfish นิดนึง อันต่อมานี่เลย บวกอัตราติด critical strike แล้วก็บวก damage อ่ะ อันนี้อัตราติดคีที่ ห้าสิบเอ็ด เนาะ แต่เราเมื่อเอาออกชึบ อัตราติดคีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมาก อ่ะ ต่อมานี้ มันเยอะมากเลยอะบวกแค่ มันมันเยอะ เอาพูดแบบ พอพอพอรู้เลยนะ เมื่อตกตอนคือจะได้รับพลังป้องกันขึ้นอีก สี่ หน่วย และเมื่อตกเมื่อตกน้ำลงน้ำจะหายใจ ใต้น้ำได้แบบ infinity แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เร็วขึ้น เฮ้ยมันเยอะมาก อย่างต่อมา Ninja Gear Ninja Gear มีคุณสมบัติคือ dash ได้อย่างนี้เลย มันเหมือน Shield of Cthulhu แต่ อันนี้เน้นหนีนะ เน้นเน้นหนีมากกว่าแบบ หนี แล้วก็จะมีโอกาสหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในหกที่จะไม่ได้รับ damage แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อใช่ มันสามารถอย่างนี้ได้ด้วยนะ ชึบชึบชึบ กล่องนี้ได้ด้วย ชึบ ชึบ อย่างนี้เลย เป็นของ item ที่ค่อนข้างกวน แต่ก็ดีแล้วต่อมาเป็นสมอคาตลู สมอคาตลูเมื่อโดน monster โจมตีทำให้ monster สับสนและก็วิ่งหนีออกไป แล้วก็เมื่อโดนจะโจมตีแบบหนักหน่วงจะมีโอกาสหนึ่งในสี่ที่จะไม่ได้รับ damage แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่ของเซต เซตปืนเลยนี่ อธิบาย โอ้ เยอะไป โอเคเอาต่อมา ปืนนี้เลย damage อยู่ที่ หกสิบแปด โอกาสติดคิวที่ สี่สิบเอ็ด แต่เมื่อเราอยู่ในโหมด stealth จะ damage อยู่ที่ เก้าสิบแปด โอกาสติดคิวที่ ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวเราปิดอันนี้หนึ่ง มันจะได้ อืม เนี่ย เท่เรามาเป็นธนู ธนูเนี่ยเราน่าจะไม่ได้ใช้เนาะ แต่ว่า damage มันอยู่ที่ เมื่อไม่ได้เข้าโหมด stealth damage อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด โอกาสติดคีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วเราหายตัว damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม โอกาสติดคีอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วต่อมากระสุน กระสุนเราจะใช้เป็นนี้เลย กระสุนคอโลไฟเป็นกระสุนแบบ homing เข้าหาศัตรู อ่ะ และกระสุนนี้ เป็นกระสุน end game เราไม่ใช้ เพราะมันในนั่นของ end game แล้วไง แล้วทุกคนยังไม่เห็นนะตอนที่เราตีบอส มันก็เลย เออ ถ้าเราใช้ไปแล้วมันอาจจะดูโกงบอส ไอจิวโกงอ่ะ ควรโกงมันด้วยซ้ำอ่ะ เราควรโกงเพราะอะไรไหม เราไม่สามารถ buff น้ำยาได้ <laughs> แหม่เอ้ย ไอ้ rocket launcher อันโปรดอยู่ไหนวะ rocket launcher Rocket Launcher เนี่ยเราแอบไปตบมา ซึ่งเราได้ใช้ไหมแทบไม่ได้ใช้เลย อันนี้ไง Rocket Launcher อันโปรดเอามาเลย โอเค ปั๊บอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ summon เราใช้เป็นอย่างนี้กันเนาะ เรียกได้แค่สองครั้ง เยี่ยมเลยว่าใช่อย่างต่อมาสัตว์ขี่เราใช้สัตว์ขี่เป็น อ่า ไม้กวาดเนาะไม้กวาดมัน speed ดี speed ดีที่สุดของในเกมแล้ว แต่ก็สู้กับไอของ Blue Fish Run ไม่ได้ไอของ Blue Fish Run มัน speed เร็วกว่าแต่ข้อเสียคือมันต้องลงในน้ำเท่านั้น และฝนไม่ตกด้วยไงแต่เกมฝนไม่ตก ถ้าฝนตกเป็นอะไรแบบ เยี่ยมเลย โอเค เตรียมตัว เอาวันนี้ว่ากดเรียกไปแล้ว เราก็ทำใจสักพักแหมเอ้ย มา พร้อม
Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against the one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back into line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, you never had a chance, and no one really knew it was really only you, and now you steal away.
จริงจังเกม มิ่ง
Take him out today. Nice work you did. You're gonna go far, kid. With a thousand lies and a good disguise. Hit him right between the eyes. Hit him right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes.
อือหื
See.
อ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ โอ้ยแหมกเอ้ย ตัวอะไรไม่ตายมาตายห้อง ขอภาพโซโล่หน่อย ไอ้ หมดมาซบ ฉี่ไอ้มอนมาซบ ไอ้มอนมาซบเอ้ย เอ้ยอย่าให้ชนะนะอย่าให้ชนะไอ้บอสเวนเนี่ยขอสาบานเลยขอสาบานเลยจัดการพวกนี้ให้หมดน่าเนี่ยมาแล้วหนึ่งตัวไม้เชื่อซะดี มา อืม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 
Red dress princess, always gotta impress. Heels high, hair tight, just in case I come by. Don't stop, just flex, get a little upset. Attitude pretty cute, know that that's my favorite view. You're such a devil in disguise.
ขอสิบวิขอสิบวิขอสิบ วิ
We've been through this a hundred times.
ขอสิบวิขอสิบวิ
You said you'd want me, but you're lying.
สองวิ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 ขอสองวิขอสองวิขอสองวิโอ้โหสิบวิไม่ทัน
Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. There's another dare. Lights are out and there's sweat on your embrace.
There's one other thing I dare. Lights are on, there's time to your embrace. There's another dare.
นั่นแหละทำดีมาก
One other thing I dare. Lights are on, there's time to your embrace.
อ้าวชิ้นชิ้นก็หวานหนูละไปละบาย
There's another dare.
เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พูดอะไรนะ
Another dare. Lights are on, there's time to your embrace. There's another dare. Show me how to lie, you're getting better all the time. And turning all against the one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd. And as you step back into line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. And no one really knew it was really only you. And now you steal away. Take him out today. Nice work.
You'll be falling in love. Oh, oh,
ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top.
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้ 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 เออ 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 หายใจแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวขอคัดอันนั้นไปหายใจแป๊บนึง E M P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  อ้าว อย่าอย่าอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่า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  ตะข่ายตะข่ายตะข่าย อืมของแถม
Do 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 E B R R T ten Walla Walla Bang boogie boo ah ah ting tang walla walla bing bang. Do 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 do, I told the witch doctor I was in love with you. Do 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 do, I told the witch doctor I was in love with you. Do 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 do, and then the witch doctor, he told me what to do. He told Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. A backless dress and some beat up suits. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to get together, bound to get together. She took my arm. I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me.
โอเคตายครับพี่ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ฆ่ามูลอร์ดได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรารีบรีวิววุธและรีบจบเลยเพราะอะไรไหม ถ้าถ่ายนานกว่านี้ คลิป คลิปนี้ cast เพราะฉะนั้นเราจะรีบรีวิว แล้วคลิปหน้าเราจะ อ่า รีวิวให้มันละเอียดกว่านี้ โอเคนะทุกคน เออจริงอ่ะ อันนี้มีแปด แต่นั่นแหละ ตายไปห้า ตายไปห้าครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราได้ โยโย่กับดาบเหมียวเมอร์ ดาบเหมียวเมอร์ damage อยู่ที่สองร้อยสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โอกาสติดคีอยู่ที่สิบแปด ดาบเหมียวเมอร์มันจะเป็นทำนองนี้เนาะ อ๋อใช่ ลืม ลืมซูมขอโทษ ขอโทษ ได้เลย จะฟันแล้วมี projectile ออกไป แล้วไปลองเสียงแมงไหมนะ เดี๋ยวโฮม อุ้ยมันตีทะลุ ตีทะลุแหละ โอ้โห เด้งไปเด้งมา อันนี้คือ คือความเท่ของดาบเหมียวเมอร์ แต่ข้อเสียคือเราต้องเล็งนี่ไง ต้องเล็ง ต้องเล็งเรื่องอาการเด้งอะไรของมัน โยโย่ อันนี้เดี๋ยวไปรีอธิบายตอนอ่าคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เพราะมันต้องใส่สายโยโย่ด้วยไงทุกคน โอเค ของที่เราไปฟาร์มมา โอเค รีวิวให้มันจบๆ และรีบตัดคลิป เพราะอะไรไหม ไม่งั้นมัน crash แล้วต้องอัดใหม่ทั้งหมด เออ รีบรีวิว อ่าต้องรีบนิดนึงนะ ถ้าไม่ไม่รีบจัดการมันก็แบบเกม crash ไปเลย ไม่อยากให้เกม crash คือไฟล์มันพังอะไฟล์มันพังไม่พอคือทุกอย่างเนี้ยมันจะ reset เครื่องเนี้ยเมื่อเกมมัน crash หรือร้อนเกินไป มันจะตัดโดยอัตโนมัติ แล้วก็ไฟล์พัง พังยับไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ เพราะฉะนั้นเราเราจะรีบอัดให้เร็วที่สุด เพราะมันตอนสู้ Moon Lord ด้วยไง สู้ Moon Lord มันใช้ frame rate เยอะ ใช้นู่นใช้นี่เยอะ เออปืนโลมาเนี่ย นี่ปืนโลมา ยุงกัด อื้อหือมันไง ยุงปืนโลมา แล้วก็ rocket launcher ใช่ไหมจำได้มี rocket launcher อยู่ อุ้ย อันนี้ต้องรีวิวด้วย Stellar ทูสองถุงได้ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ทำบุญด้วยอะไร แต่เล่นไหม ไม่ได้เล่น โอเค Lapism ด้วย เอามา Lapism แล้วก็ไอ rocket launcher อยู่ไหน rocket launcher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  เนี่ยทุกคน นี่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 โอเค คือเรา off ของไม่ได้เข้าใจไหมทุกคน คือเรา off ไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว โอเค มารีวิวเรื่อง Rocket Launcher ก่อนเลย Rocket Launcher Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ตอนโหมด Stealth ตอนไม่เข้าโหมด Stealth ก็ Damage อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด อัตราติดคีอยู่ที่ สี่สิบ เมื่อเราเข้าโหมด Stealth ก็ Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด โอกาสติดคีอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด จะยิง projectile ไปชุบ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 นี่เลย แล้วมันจะมีอยู่สีสีเดียวที่ homing เข้าหาศัตรูคือสีเขียว มันก็ไม่เชิงดีนะ มันแบบมันมันมันเชิงงั้นๆน่ะ มันเชิงงั้นๆมากกว่า โอเคต่อมาปืนโลมา แล้วก็ Lapism โยโย่เอาไว้ part หน้าอ๋อใช่ ดาบ Star Fury ดาบ Star Fury damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด โอกาสที่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด จริง projectile นี้ไปเลย มีดาวมาเหมือนอะไรนะดาบ Star Fury เลย ดาบ Star Fury ของอ่ะต้นเกมอ่ะ ดาบ Star Fury อันนี้เรียกไม่ถูกอ่ะ โอ๊ย เอาไป โอ๊ย อืม ก็จะเป็นทำนองนี้มา นี่เลย Lapism ดาของสายเวทบอกเลย ตอนผมเล่นสายเวทนี่ชอบมาก Lapism นี่ชอบมาก ชอบมากแบบชอบชอบจริงๆเนี่ย มันแรงเนี่ย ขนาดใส่ไม่ขนาดไม่ใส่ตรงสายนี่เลยโอ้โหพันสามเดี๋ยวขอใส่ตรงสายแป๊บนึง ตรงสาย อืม มันไง <laughs> แต่ไม่ได้ใช้นะ คือ คือเราไม่ได้โกงนะ คือเราไม่ได้โกง เพราะเราไม่ได้เอาเซตนี้ใช้ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกโอกาสติดคีอยู่ที่ยี่สิบสองใช้ mana ที่เก้าจะเป็นอย่างนี้ไปเลย ชึบ โอ้โห เป็นหมื่น เป็นหมื่นถ้า off ดีๆเป็นหมื่นนี่แปดพันนะเนี่ยโอ้โห ชอบมากเลยชอบชอบมาก ลืมซูมลืมซูมขอโทษขอโทษ ชอบมากอะ โยโย่ก็จะเป็นอ่าทำนองนี้ นี่จะมีเขียวๆออกมาเขียวๆมาแล้วก็จะ homing เข้าหาศัตรูด้วยเหมือนกัน นี่เลย <laughs> ขอโทษ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โอกาสติดคีที่สิบ สิบหกแต่ถ้าใส่ตรงสายนี่โอ้อัตราติดคีมันน้อยคือบอกตรงถ้าในสายโยอัตราติดคีมันน้อยแต่ถ้าติดคีนี่โอ้โหติดคีทีนึงเป็นเป็นร้อยน่ะเก้าร้อยอ่ะจำได้เลยตอนเล่นซีรีส์โยโย่ damage ติดคีเป็นร้อยพี่ ติดคีตั้งเก้าร้อยบ้า โอเคต่อมานี้ ปืน ที่เร็วที่สุดไอ้ปืนที่แรงที่สุดอัตราติดคีเยอะที่สุด เปลี่ยนเซตริสซัมมอน นี่เลย damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าโอกาสติดคีที่หกสิบเอ็ด ติดคีเยอะกว่าใครเพื่อนขนาดนี้ยังไม่ได้ off นะโอ้โห off แล้วมันจะขนาดไหนนี่จะอย่างนี้ไปเลย damage อยู่ที่ สองพัน สองพันหก แต่เมื่อเราใส่เป็นกระสุนขั้นสุดท้าย หวานเจี๊ยบ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห แปดพัน แปดพัน เจ็ดพัน ยังไม่ได้ off นะครับนี่นี่คือยังไม่ได้ off นะครับถ้า off นี่จะขนาดไหนอะ อยากตบมันหลอดอีกรอบอะถ้าใช้อันนี้ โอเคของทั้งหมดมีทำนองนี้อ๋อใช่ธนูธนูรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้อ๋อใช่แล้วตอนนั้นเราใช้ Rocket Launcher เนี่ยเนาะ Rocket Launcher Damage อยู่ที่ตอนไม่เข้าโหมด Stealth Damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าโอกาสติดคีที่หก สี่สิบหกแต่เข้าโหมด Stealth Damage อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งโอกาสติดคีอยู่ที่ห้าสิบหก ก็ยิงรัวเลยเนาะ ทุกคนน่าจะเห็นว่ามัน homing เข้าหาศัตรู แล้วคือมัน drop ยากด้วยจากไอกิจกรรมอ่ะ บอกเลย drop ยากมาก ยากมากและยิ่งนี้เนี่ยโอ้พี่ ผมเอาแบบไหนก็ได้ขอให้ขอให้มันใช้ได้แค่นั้นแหละเอาต่อมาเป็นธนู โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่ลูกธนูขั้นสุดท้ายนะโอ้โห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 เป็นหมื่นครับพี่และธนูนี้เป็นธนูเดียวด้วยนะ ธนูอันเดียวของ เราก่อนเราฆ่า Moon Lord และ Moon Lord มันไม่ drop ธนูด้วย ถ้า Moon Lord drop ธนูนี่โอ้เจริญเลย ไม่อยากคิดเลยว่ามันจะแบบ โอ พี ขนาดไหน โอเคของทั้งหมดมีทำนองนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวอีกที part หน้าละกันเนาะเพราะ แค่เนี้ย ว่าใจจะวายแล้วทุกคนเอาจริงๆคือใจจะวายคือบางคนอะโอ้โหพี่พี่แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้โอ้โห buff น้ำยาไม่ได้ off ของไม่ได้และโดยเฉพาะ ปืนซานต้า damage แค่นี้และเนี่ย damage แค่นี้อะไรจะเอาอะไรจากผมเอาอะไร off ของไม่ได้ครับจะเอาอะไร ลองเล่นดูไหมครับ buff น้ำยาไม่ได้ off ของไม่ได้ไหนลองเล่นให้ดูลองเล่นให้ดูและ cap มาด้วย ลอง cap มาด้วย เนี่ย Orb อันนี้ต้องสุ่มทั้งนั้น สุ่มทั้งนั้น สุ่มทั้งนั้น นี่ไม่มี orb เลย อันนี้ไปทำใหม่ได้ไหมทำใหม่ได้แต่ผม อันนี้ดีสุดแล้วสำหรับผม อันนี้ orb ไม่มีสำหรับนินจาเกียร์ดีที่สุด ดีที่สุด โอเค ไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เพราะ part หน้าต้องเป็น part รีวิว ส่วน part นี้ถ้ายิ่งรีวิวอีกเกม crash ไม่อยากให้เกมมัน crash และไฟล์พัง เออ อ้อก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากเลยครับ ซึ่งบอกเลยนะ เซรีนาบอกเลยบอกตรงเลย ทรมานจริงๆ อ่ะ ใบให้ นี้ เอช พี เราสุดที่ ห้าร้อย ใช่ไหมเซรีนา เอช พี เราจะสูงสุดสุดแค่ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งเราจะแค่แถวเดียว เราพอเข้าเข้าเข้า hard mode ปั๊บ สีทอง ขีดเดียว ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แค่นี้ buff น้ำยาได้เหมือนเดิม ออฟของได้เหมือนเดิม แต่ว่าต้องเล่นสายสายนั้นไปเลย มีไอ้นั่น อ่ะ ตี อ่ะเอาคาตูรูปั๊บ จะมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง จะเปลี่ยนสายไหม หรือว่าเล่นสายเดิมแล้วมีอาวุธเทพเลย ถ้าเราเปลี่ยนสายปั๊บ เราต้องหาหาของใหม่หมด แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบเล่นสายสายนั้นไปเลย มันจะโกงกว่า มันจะโกงกว่า แต่ว่าเราต้องเล่นแบบ save ตัวเองก็เป็นเล่นอ่าเซตมีรีเนาะ โอเค พูดมากปากเหม็น ไปละก้าไปละจ้าไปละจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ